สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกทุกท่านครับมื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมาอีกแล้วครับมื้อนี้เลาะมายกสะดุ้งครับ เป็นไม้ธรรมชาติครับเป็นน้ำห้องน้ำเซ่เฮาธรรมชาติมื้อนี้มายกสะดุ้งไล่ปลากับบ่าวเตอร์มายกซุ่มสะดุ้งกันสองผืนครับมื้อนี้ย้ายไผ่ขึ้นไปกวนมันอยู่เทิงๆครับจังถาเบิ่งมันน้ำเล่าบัดยามสรุปรายได้ครับบ่าวไก่กับบ่าวเตอร์กสิลงยกสะดุ้งซุ่มสะดุ้งมาเรื่อยๆจังถาติดตามรับชมมึงว่ามื้อนี้บ่าวไก่กับบ่าวเตอร์สิมานปลาบ่ครับพี่น้องผมจังถารุ่นถาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่กับบ่าวเตอร์นำเด้อ หมานครับ ปลาขาวมน โอ้ยมาจับยากจีละ เสร็จอีกหนึ่งแต้มสองแต้ม
สองแต้มสามแต้ม
สองตัว สวยๆครับ ปลาขาวสวยๆครับ ซุ่มสะดุ้งกันพี่น้องผมเนี่ยจะบาดเพิ่นสิเลียนเข้ามา ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 
โอ้
โอ้บาดพี่น้องผมพูดล่ะครับ สวยๆครับสวยๆ นั่น สวยงามครับ เอา ว่าสิมาเอาผลุดหนี แบบไหนวะ โดนปะ โดนปะ พี่น้องผมพูดล่ะ
โอ
พี่น้องผม้พูดล่ะ ครับสองสามตัว โอ้ขึ้นข้อขึ้นข้อขึ้นข้อพุ่น ขึ้นข้อขึ้นข้อปลาก็แล้วโอ้ ข้าจะคุ้มขึ้นมาแล้ว สูตรใหญ่ครับสูตรใหญ่
เอาขึ้นอีกนะ
ดองๆเลย
นี่
สวยๆครับ
ได้เจอครับ
ดักไว้อะไรใส่ปึ้ม ปึ๊บโดดแล้วครับโดดแล้วครับ มีกระโดดครับมีกระโดดสองครับ สองครับสอง โอ้ไม่น่าเลย โอ้ยโอ้ยมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ของถูกครับ
ตัวใหญ่อยู่เด้อนี่ตัวนี้
สองถูกครับ ฝั่งทางนี้เป็นยังไงครับ หนึ่งแต้ม ปลาแปบครับ ยก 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 ใส่ฟังมันได้ไหม
มามามา นี่ นี่
ยกครับ เอาอีกเลย ได้ ใช้ตากแดดทอดกรอบครับ ไซส์นี้ ปึ๊บปึ๊บ ปลาขะแยงก็ได้ครับ บ่ได้บ่เนาะ ว่าจะ โอ้ย น่ะบ่ได้อีหลี อ้าว บ่ได้จักโต แบบใดวะ
โอ้ย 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 มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ปลาใหญ่พี่น้องผมพุ่นน่ะ ปื๊ด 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 ขึ้นคอก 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 โอ้ย พุ่นน่ะ ปลาค่อใหญ่ สะดุ้งน้อยได้ปลาค่อใหญ่พี่น้องผม
ยกโซ่กล่องนะจ้า
รุ่นปืดปืดบาดนี่ นี่ นี่
เอาขึ้นโคกแน่ มันตกโคก
เนี่ยตกอีหลี โอ้ย พี่น้องผมสะดุ้งเนี่ย สิลบลงว่างของเก่ามัน ฮึบฮึบ ประสูตรครับบาดนี่ สุดสุดสุด เริ่มแล้วเด้บาดนี่ เริ่มแล้ว เอาดางลงแล้ว เริ่มแล้วบาดนี่ เริ่มทำท่าแล้ว
ออกจากเทพเจ้า
เอาไปสิ เออ ซักกันละ เออ หมอสิใส่
<laughs>
โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว แบบนี้ครับ
ตะเพียน
ตะเพียน ดูนะ
ตะเพียนทอง
ตะเพียนครับ ปลางางเลย เอาตัวหน่อยก่อน เพี้ยนมันของ สองเพี้ยนแบบนี้เนาะ มาสิจ้ะ โอ้ย หัวเสียบเข้าไปละ โอ้ ตาย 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 ไอ้สองเพี้ยนมันอะไรบ่เนาะ ว่ายังเป็นเจ้าของ ของคือกัน
เดี๋ยวลองเป่าใหม่เบิ่ง
เอาไก่เขาพี่ศพมันเดไปไก่มัน ปาน
มันสิ มันกัดขาดเด้นี่
ปึ๊บ ตัวเดียว เอาตัวเดียว
เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้
ไปแม่นาง ไปแม่
เออ เออ พุ่น บ่าวเตอร์คือหมานแท้
คือหมา
คือหมาแท้ปะ
เพิ่นหมานนะตัวใหญ่เด้มื้อนี้เพิ่น
พุ่น สองตัวบักใหญ่
เออ ให้โซ่อยู่หั่นจักหน่อยก็หลุดบาด
ยังหว่า
สะดุ้งขาดตื่ม
ขาดอีหลีเด้นั่น ออกหัวน่ะ หัวใหญ่ หัวออกแล้วนั่น
มีความสามารถพิเศษ
นี่ ตัวนี้ก็หลุดออกนี่ หัวใหญ่
เฮ้ย เอาอีกแล้ว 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 เอาอีกแล้ว
โอ้ย
สองตัว
โดด เกือบโดดออก
ปลาตัวนี้อยู่ทางนอกตัวใหญ่แท้
เออ ดึง ดึง ดึง
ดึง ดึง กินดักตามมันเขิน
โอ้ย หัวใหญ่ อ้าวพี่
มึงมาว้าว
โอ้ย แล้วพออีกบุญ
เอาพี่มาไกล
โอ้
ไกลเอาแม่นั่งมันโดดมา
พี่จ่ามีตัวใหญ่
อ้าว เอาแม่ไกล เอาอีกแม่ไกล
โอ้ยเนาะ
ม่วน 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 ม่วน
ก็จังว่าสู่บันสารปลาเนาะ โอ้ย ตัวใหญ่ โอ้ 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 สองตัวพุ่นตัวน่ะนะ โอ้
มันเต้นข้ามด่างเกิน
เฮ้ย จับปลาสองมือครับ
โอ้ย เฮ้ย ดูดิ
จับมือสองปลาครับ
จับมือสองปลาครับ ปลาขี้โลก
โยนมาใส่
โดนครับจังหวะนี้ รอดูเลย
โยนมาใส่หัวตากล้องได้จังได๋
ยึก โอ้ย มันของหางเลย
เออ
นกเลย
โอ้ย พุ่นฟ้าตัวบักใหญ่
จับมือสองปลาครับ
มา ปลาตัวนี้บาดเว้ย
พุ่น
ใส่
พุ่น
บ่แม่นมัน
แม่นไผล่ะนั่น แม่นไผล่ะ ซ่านบ่น่ะ
นี่
เอาไปเลย ใส่ โอ้ย เนี่ยบ่ได้
หลุด
บ่ได้จักเทื่อ
ปลาค่อก็เป็นจุดดำๆนั่น
เออ ปลาค่อกะดำ
ปลาค่อนั่นจุดดำๆนั่น โอ้ย
นั่นล่ะ จังว่า
ยังมันบ่กินตั้งแต่ปลาอันพวกปลากระไทย ปลาอันนั้น ปลาสูตรก็เรียกก็กินเอา
มานี่
นี่ดอก บ่เป็นเบิดดอก
เออ แม่ง
พุ่นน่ะ เอาแม่ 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 มานี่ เกี่ยวแล้ว เกี่ยวแล้ว มานี่
อันนั้นเนี่ยแข็งๆนั่น ที่ใดปลา ปลานี้หลายเติบอยู่เด้ บ่แม่นปลา
นี่คลิปวิดีโออยู่ไหน โทรศัพท์ อยู่ไสโทรศัพท์
อยู่ไสโทรศัพท์
เอ้า
เห็นบ่มัน
เอาไปเห็นบ่มีกล้องคัน
มันบังสิได้บ่บุ
บ่บัง โอ้ย หากินเลย
ขาดไปไส
ขาดแล้ว
โอ้ย
เป็นบักกิโล บักกี่หมื่นเลย
ทำอีกแล้ว
ยังไงต่อฮะ
นั่น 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 สอง
สอง เราก็จะนำเก็บไปเรื่อย
ๆ ตอนนี้รุดมือ
เอาไปตำไล่ล่าท่าน กี่หมื่น
จะเข้าหมุนป้า
ครับผมพี่น้อง สรุปรายได้กับบ่าวไก่ กับบ่าวเตอร์ กับยายไพครับ ยายไพไปกวนมันกับบ่ได้พี่น้อง ปลาบ่าวไก่ตีพี่น้อง มีแต่ตัวงามๆ พู้นล่ะ
น่ะ เต้นดงๆอยู่จ้า พี่น้อง เพิ่งเอาขึ้นมา
ปลาถืกสะดุ้งครับ บางช็อตเนาะก็บ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องผมเบิ่งนะครับ เพราะว่า <laughs> มันก็แดดก็ฮ้อนนะครับ มือตากล้องก็เมื่อยคือกันพี่น้องผม แต่ว่าสรุปรายได้ประมาณนี้เด้อพี่น้องผม ปลาสูตรมีแต่ตัวใหญ่
ได้อยู่
นี่ปลาค่อใหญ่พี่น้องผม บ่าวเตอร์ได้แต่ที่แรกๆ คุณครับ
เต้นออกเบิด
ไคแน่แต่มันบ่ขาดสะดุ้ง นอกนั้นขาดสะดุ้ง เบิ่งบ่เป็นสะดุ้งก็ขาด ปลาก็ได้หลายครับ ปลาตะเพียนไฟก็งามพี่น้องผม
อันนี้ปลาอีหยังนี่
นี่ครับพี่น้องสวยๆ
อันนี้ปลา
งามๆ ครับ
อันนี้ปลาตะเพียนบ่
สวยๆ งาม
ปลาตะเพียนบ่นี่
ปลาสูตรก็มีแต่บักใหญ่ๆ พู้นล่ะพี่น้องผม เบิ่งแหน่ ตัวใหญ่ อุ้ย ตอนซ่อนครับ สวยงามอีหลีครับ มื้อนี้มันๆ ครับ มื้อนี้ ที่แรกก็ว่าสิบ่มี ว่าสิบ่ได้พี่น้อง ก็ว่าพอได้อยากได้กิน ก็จังสิไข่บาดนี้
โอ้ย เต้นซะคอย
บาดได้แท้มันโดดมีหลาย มันพอเอาทีละบาทนี่
ปานเอาปลา
เป็นตอนซ่อน ปานเอาปลาเหยาะครับพี่น้องผม
ปลามัน
ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่เอื้ออ้ายไส้เฮงสุขุสุคนครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่บ่าวเตอร์ให้ยายไพนะครับ
สงสัยไข่เด้นี่
ของบ่าวไก่นะครับ กับมันๆ ครับพี่น้องผม สุดท้ายนี้บ่าวไก่ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สุขุสุคน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี อย่าลืมบ่าวไก่ผู้เหล่ๆ ดำๆ เด้อครับ อย่าทันฟ้าวถิ่มฟ้าวปาบ่าวไก่เด้อครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ ให้ยายไพ บ่าวทีมไปเรื่อยๆ เด้อครับ กับบ่าวเตอร์ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวยๆเลย มอเตอร์ โอ้
เก็บใส่อัน
อุ้ย สวยงามครับ
ตัวนี้ไข่ ตัวนี้ไข่
ตัวนี้ก็งามครับ
ตัวนี้ไข่จ้า